โอเค มาดูข้อที่หนึ่งนะ เขาบอกว่า What time you get up every day ใช่ไหม เรามาดูตรงนี้ ฟังนะคะทุกคนแล้วก็ดูด้วยนะคะ เด็กๆ โอเค มาดู What time you get up every day มันมีคำว่า every day เท่ากับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆวันใช่ไหม ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆวันเราใช้ในรูปของ present tense เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบมันมี A does B do C did อันนี้ก็คือมันมาจาก verb to do verb to do verb to do ในรูปของ present simple จะมีแค่ do กับ does เพราะฉะนั้น did ตัวนี้ตัดออกไปได้เลย เราก็มาดูซิว่ามันเหลือแค่ do กับ does แล้วเรามาดูซิว่าประธานในประโยคนี้คืออะไร คือ you ใช่ไหม you ปกติ you เราใช้กับอะไร ใช้กับ do หรือ does เงียบ you เราใช้กับ do ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องอันนี้ก็คือ do คนที่ตอบถูกในอันนี้จะมี A Claire กับต้นข้าว โอเค
ตอบดิส
มงลงค่ะ
มงลงมงลงก่อน
มงลง
มงลงอันดับหนึ่งมิสแก
เพราะว่า did มันไม่ได้สิ did มันเป็นpast tense มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เขาใช้คำว่า every day ต่อไปข้อที่สอง How old your parents? ให้ดูคำว่า parents มันมีตัว s อยู่เท่ากับว่าเป็น parents ที่มีมากกว่าหนึ่งก็คือสองคนเป็นรูปพหูพจน์ แล้วคำตอบมันจะมี is มี was แล้วก็มี are is was are มันอยู่ในรูปของ verb to be verb to be ในรูป present tense จะมีแค่ is am แล้วก็ are ดังนั้นwas ให้ตัดไปได้เลย is ใช้กับอะไร
อีใช้กับ
เอกพจน์ am ใช้กับ I จำได้ไหม
จำได้แล้ว
are ใช้กับพหูพจน์จำได้ไหม โอเค ทีนี้มาดูคำว่า parents มันเติม s เท่ากับว่ามีมากกว่าหนึ่งคน เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
พหูพจน์
พหูพจน์พหูพจน์เราใช้ is หรือ are
ใช้ R
อ่า
ใช้ are เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือ are ข้อนี้มีถูกก็คือ A Claire คนเดียว
ถูกมงลงเอาว่ามงไม่รู้สิ
ต่อไปข้อที่สาม Are there biscuits in the jar? โอเค ให้มาดูประโยคนี้มันเป็นประโยคคำถาม เพราะว่ามันมี question mark อยู่ข้างท้ายใช่ไหมคะ แล้วก็ biscuit เติม s เป็นพหูพจน์ ใช่ไหม เขาใช้ว่า are there แปลว่าแน่นอนเลยมันจะต้องอยู่ในรูปพหูพจน์ ทีนี้เนื่องจากว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมตรงนี้พหูพจน์เราตัดออกตัด A ออกไปได้เลยเพราะ A มันใช้หนึ่งเดียวก็คือใช้กับเอกพจน์ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะเหลือ some กับ any some กับ any โอเค some เราใช้กับประโยคบอกเล่า any เราใช้กับประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถาม
เอนนี่
โอเค ทีนี้ในที่นี้มันเป็นประโยคคำถามคำตอบที่ถูกคือ
เอนนี่ค่ะ
any ใช่ไหม ข้อนี้คือข้อที่3มีใครถูก คนที่ถูกก็คือ A Claire กับต้นน้ำ
อะไร
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
อุตส่าห์เดาอะเนี่ยพระเจ้าช่วยอีกแล้ว
สี่ คนที่ถูกก็คือ A Claire กับต้นน้ำ ต่อไป ข้อ5มาดู What your favorite TV program? โอเค เรามาดู ประโยคนี้เป็นประโยคอะไร
ถาม
ประโยคคำถามใช่ไหม What your favorite TV program? คำนามในประโยคนี้ก็คือ TV program ถามว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ TV program มี S ไหม
แล้วข้อที่สี่
ครูแต๋วเลยมาข้อหนึ่ง
เอาข้ามข้อสี่ไป sorry sorry อ่ะโอเค sorry
หนูก็ว่า
มาดูข้อสี่ก่อน โอเค ข้อสี่ก็คือ อ่ะโอเค ข้อสี่ What Sheila go last night? อันนี้เป็นประโยคคำถามใช่ไหม มันมี question mark อยู่ข้างท้ายใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
โอเค เสร็จแล้ว where ที่ไหน Sheila go ก็คือ Sheila ไป last night คือเมื่อไหร่ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เหตุการณ์ผ่านไปแล้วใช่ไหม
มาคือ
ตรงนี้คำตอบมันมี choice คือ do did does มันจะเป็นของ verb to do
บี
โอเค รูป verb to do ในรูปของ present tense จะมี do กับ does เพราะฉะนั้นอันนี้มันในรูปของ past tense past tense มันจะมี did ตัวเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่ 4 do กับ does ในรูป present tense ตัดออกไปคำตอบที่เหลืออันเดียวก็คือ did
ดิ
ข้อที่ 4 did มีต้นน้ำกับ A Claire ตอบถูก โอเค
สู่ลิขิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อไปข้อที่ 5
ปากเลือก
ข้อที่ 5 What your favorite TV program? โอเค อันนี้มีเครื่องหมาย question mark อีก ใช่ไหมคะ TV program เป็นคำนามเอกพจน์ โอเค อันนี้มันเป็น verb to be อีก verb to be โอเค verb to be ในรูปของ present tense จะมี is am are ไม่เขียนซ้ำแล้วนะ is am are แล้วทีนี้เขาถามว่า what your favorite TV program มันเป็นคำถามที่เขาถามขึ้นมาทั่ว ๆ ไป โดยที่ไม่มีกำหนดเวลาขึ้นมาบ่งบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นตัด past tense ออกไปได้เลย เราจะต้องใช้ในรูปของ present tense เสมอ ดังนั้นเรามาดูต่อ TV program เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
เป็น
ไม่มี s เป็นเอกพจน์
เอกพจน์
เป็นเอกพจน์ เอกพจน์ใช้ is หรือ are
Is
is ถูกต้องคำตอบที่ถูกคือ is ข้อที่ 5 มีถูกก็คือเอแคลร์คนเดียว
ครูว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว
โอเค มีเอแคลร์ถูกคนเดียว ต่อไปข้อที่ 6
เมื่อวานในแคร์ไปทำบุญมามันต้องเป็นเพราะเรื่องนี้แน่ๆเลย ถูกต้องไหว้พระมา9วัดนะบอกเลย
โอเคมาดูข้อที่
ถูกหมดเลย
6 อันนี้เป็นประโยคอะไร how many มี question mark เป็นประโยคอะไรคะ
คำถาม
คำถามถูกต้อง เป็นประโยคคำถามเสร็จแล้ว how many ก็คือมากเท่าไหร่ brothers or sisters พี่ชายหรือพี่สาวหรือน้องชายหรือน้องสาวแล้วแต่เขาใส่ s ตรงนี้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
พหูพจน์
พหูพจน์
พหูพจน์ก็คือมีมากกว่าหนึ่งถูกไหม โอเค ตรงนี้คำตอบมันจะมี choice has had have มันจะไปเข้าข่ายใน verb to have โอเค ในรูป present tense verb to have จะมีแค่ has กับ have has ใช้กับเอกพจน์ have ใช้กับพหูพจน์พหูพจน์ ส่วน had จะเป็น past tense had จะเป็น past tense ทีนี้ประโยคนี้เขาถามว่าคุณมีพี่หรือน้องกี่คน มันไม่ได้มีระยะเวลาบ่งบอก เพราะฉะนั้นมันเป็นคำถามทั่ว ๆ ไป ดังนั้นเราตัดอนาคต เอ้ยตัดอดีตออกไปได้เลย ก็จะเหลือแค่ has กับ have คำตอบที่ถูกคืออะไร
Have
have ข้อ C ใช่ไหม ใช่แล้วคำตอบที่ถูกก็คือข้อ C อันนี้ข้อที่ 6 มีถูกก็คือ เอแคลร์กับต้นข้าว
ในที่สุด
ในที่สุด
ก็ถูกสักที
ฟลุกใช่ไหม
โอ้มันคือวันอะไรของหนูเนี่ย
พี่เอเคทำบุญมาเก้าวัดแสดงว่าพี่เอเคต้องถูกเก้าข้อ
ต่อไปข้อที่7
โคตร ไอ้ต้นนายยังบอกไปลาง
ข้อที่7ต่อไป อันนี้เป็นประโยคอะไรคะ มันมี question mark ประโยคอะไรลูก
คำถาม
ประโยคคำถาม
คำถามค่ะ
โอเค เราจะต้องเอากริยาช่วยขึ้นหน้า เขาถามว่า you like to play badminton with me ก็คือคุณอยากที่จะเล่นแบดมินตันกับฉันไหม โอเค อันนี้ก็คือ มันก็คือเป็นว่า คุณอยากที่จะเล่นแบดมินตันกับฉันไหม เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเราจะใช้เป็น would you like เราไม่ใช้ can แล้วเราไม่ใช้ are โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือ would you like ข้อที่7 ข้อที่7ไม่มีใครถูกเลย ผิดหมด เก่งมาก ขอแสดงความยินดีด้วย
เก่งมากตบมือตบมือ
ต่อไปข้อที่8 ข้อที่8เป็นประโยคอะไรคะ มี question mark
คำถาม
ประโยคคำถามใช่ไหม choice มันมี do does แล้วก็ is โอเค Your sister like spring flowers ในประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม เพราะว่ามี question mark อยู่แล้ว เสร็จแล้วเรามาดู มันเป็นประโยคคำถามแล้วมันมี like เป็นกริยาแท้อยู่แล้ว ดังนั้นถ้ามีกริยาแท้เราตัด verb to be ออก มันก็จะเหลือแค่ verb to do ดังนั้นแล้วให้มาดูที่ตรงประธานว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ verb to do จำได้ไหม ในรูป present tense do ใช้กับอะไร do ใช้กับเอกพจน์
ดูใช้ กับเอกพจน์
โอ้ sorry sorry do ใช้กับพหูพจน์
อ่ะ
does ใช้กับเอกพจน์
เอกพจน์
โอเค ทีนี้เรามาดูว่าประธานในประโยคนี้คืออะไร sister ใช่ไหม sister เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
ใช่ เอกพจน์
เอกพจน์ โอเค เพราะฉะนั้นเราใช้ do หรือ does
ดู
ใช้ do หรือ
ใช้ does ค่ะ
ดา
ใช้ does does เป็นคำตอบที่ถูก เพราะว่า sister เป็นเอกพจน์ โอเค เราใช้ does ข้อที่8ข้อที่8ผิดหมด ไม่มีใครถูก สุดยอด
เยี่ยมมากสุดยอดไปเลย ไอแคร์น่าจะได้คะแนนเยอะสุดนะเนี่ยเพราะมันไปทำบุญเก้าวัดมาคุณเดียว